โอเคครับผมตอนนี้ก็มาขับรถเล่นกันนะครับผม ขับรถเล่นยามเย็นนะไม่รู้จะไปไหนนะไม่ ไม่รู้ว่าจะไปไหนนะครับผมก็มาขับรถเล่นกันนะครับ ตอนเย็นนะครับผม เสียงโซ่ก็ไม่ได้ดึงนะ เสียงโซ่อย่างดังเลยไม่ได้ดึงนะครับ เดี๋ยวจำหมวกไว้หนึ่ง จัดหมวกก่อน โอเคนะครับผม น่าจะประมาณนี้ โอ้หลุมเยอะมากเลยแถวนี้ โอ้ยลุงลุงลุงโอ้โห โอ้โห โอ้โห หลุมมรณะ หลุมโคตรใหญ่เลย เกือบแล้วไหมล่ะ ผมไปทางนี้ดีกว่า อุ้ย โอเค ตอนนี้ก็ ถึงไหนแล้วไม่รู้นะ <laughs> มาขับรถเล่นนะครับผมก็ขับ ผมจะขับไป ไปดูปราสาทเมืองต่ำนะ ไปขับอ้อมปราสาทเมืองต่ำสักรอบหนึ่งนะครับผม ปราสาทเมืองต่ำบางคนไม่รู้จักนะครับ ก็ บางคนแบบรู้จักแต่เขาพนมรุ้งนะครับผม ที่อยู่บุรีรัมย์นะ บางคนรู้จักแต่เขาพนมรุ้ง แต่ปราสาทเมืองต่ำ มันจะอยู่ใกล้ๆกันครับ จะอยู่ใกล้ๆเขาพนมรุ้งนี่แหละครับ ใกล้ๆกันเลย แต่แค่ว่า มันยังไงล่ะ เหมือนมันไม่ค่อยมีคนนะครับ แล้วมันอยู่ใน ใน ในเขตแบบเขตหมู่บ้านอะไรอย่างนี้นะครับ แต่เขาพนมรุ้งคือ จะอยู่ในป่าเลยนะครับ ก็จะสูงกว่า ปราสาทเมืองต่ำนะครับผมผมพาไปดูปราสาทเมืองต่ำนะ แต่เขาพนมรุ้งผมยังไม่ไปนะครับผมว่า คนมันเยอะนะครับ แบบคนมันเยอะ ผมก็เลยไม่อยากไป อันนี้ผมจะ พาไปแค่ขับนะครับผมขับอ้อม ขับบนปราสาท เมืองต่ำนะครับ ผมจะพาผมผมจะพาไปขับบนแค่ปราสาทเมืองต่ำนะว่า มันมีอะไรนะครับผมว่ามันเป็นแบบไหนอะไรอย่างนี้นะครับ ผมไม่ผมแต่ผมไม่เข้าไปนะ ประมาณนั้นนะครับ ก็ไปวนๆดูว่าตอนเย็นมันไม่มีอะไรทำ นะครับผม ไปวนดูสักรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ ผมไม่ได้มาทางนี้ก็นานแล้ว หลายแล้ว เขาทำสวยนะดูดิ บ้านหลังนี้ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าแบบแสงมันแยงอะนะ โซ่ก็ไม่ได้ดึงนะ ได้ยินแต่เสียงโซ่ดัง ก็อยากจะขับมาเนาะ ไม่หรอก ไปทางนี้ดีกว่านะอ๋อจะพาไปดู ก็ต้องไปทางนี้แหละ มีรถไหมเอ่ยไม่มีรถครับ ไปเลยครับ โซ่ไม่ได้ดึงนะ สุดยอดนะ เสียงโซ่ดังโปกปากโปกปากเลย นี่ปราสาทหินเมืองต่ำนะครับผม มันจะมีทางเข้าอยู่ ไม่ใช่ทางเข้าเดี๋ยวทางขับอ้อม จะพา ไปทางนี้เลย นี่ประมาณนี้นะครับนี่ถึงแล้ว ตรงนี้ก็จะมีบ้านคนไง มันเลยไม่ค่อยดังครับ ไม่มีบ้านคนผมน่าผมว่าไม่น่าจะดังอยู่นะ พูดถึงอะ แต่อันนี้มันมีบ้านคนมันเลยไม่ค่อยดัง เอ้ย โอ้เออ เด็กน้อยแบบเล่นบอลว่ะ สุดยอดว่ะ จวดว่ะ เนี่ย ส่วนมากก็ไม่น่าจะมีรถผ่านนะ ข้างๆนี้เขาก็จะมาวิ่งกัน ตอนเย็นนะครับ คนที่แบบเขามาวิ่งกันนะ ผมก็จะไป โอ้โห คนมาวิ่งก็เยอะแยะเลยนะ สุดนะ โอ้มีแต่แบบสาวๆขาวจั๊วะเออสาวๆขาวจั๊วะด้วยจ้ะ โอ้โหดูดิ ก็คือแบบ คือมันไม่ค่อยได้ได้ได้แบบ มีชื่อเสียงอะไรเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เพราะว่า ก็อย่างอย่างว่าแหละมันติดกับอย่างเงี้ย มันไม่ค่อยมีคนนะครับ เนี่ย ประมาณเนี้ย ถ้าจะไป เขาพนมรุ้งก็ต้องไปอีกทางนะครับผมไป ก็ต้องไปอีกทางนะครับ แต่ก็ไม่ไกลจากนี่เท่าไหร่ครับ ประมาณกิโล กิโลสองกิโลประมาณนี้นะครับผม ก็จะถึงเขาพนมรุ้ง นะครับ สุดยอดนะ ไม่เปิดไฟเลี้ยวนะ สุดยอดนะ <laughs> โอเค นี่ครับผม ประมาณนี้นะ เห็นไม่รู้ เห็นไหมไม่รู้นะ ก็ผมถือว่า ก็สวยนะ แต่แต่ก่อนอะตอน ช่วงแรกๆนะครับ ช่วงแรกๆเลย แบบคนให้ความสนใจกับตรงนี้ก็เยอะพอสมควรนะครับ แต่ พอ อยู่ๆไปเนาะ มัน มัน มันแค่แบบยังไงอยู่ในแต่ที่สี่เหลี่ยมประมาณนั้น เขาก็เลย เขาก็เลยไม่ค่อย ไม่ค่อยอินอ่ะ เขาก็เลยไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะ แต่เขาพนมรุ้งแบบมีอะไรมากมายนะ เขาสร้างไว้อะไรมากมายเยอะแยะนะครับผม เขาสร้างไว้เยอะแยะมากมาย ก็เลย มันก็เลยแบบดูไปแล้วมันแบบ มันเหมือนมัน มันโอเคกว่า โอ้โห ตกใจหมดว่ะ เออ แม่พุ่งมาเลย แล้วก็พุ่งเหลาหน่อยไหม นะ ก็ พูดถึงไหนแล้ววะ นั่นแหละนะครับ ก็ ปราสาทเขาพนมรุ้งก็ เขาก็ไปสร้างอะไรหลายๆอย่าง แล้วมันทำให้ มันทำให้แบบ คนที่เขามาเที่ยวมาอะไร มันมีอะไรทำอ่ะ เออ แต่คนมันเยอะด้วยครับ ประมาณนั้นนะ แต่ แต่ที่นี่ก็คือ เขา เขาเก็บไว้แบบให้แบบ เออ ให้แบบ ให้ได้มาดู ให้ได้มาถ่ายรูปกันอย่างนี้นะครับผม ประมาณนั้น นี่ก็ผมพามาขับดูแค่นี้แหละครับเออมาขับอ้อมๆนะครับ รอบหนึ่งนะเดี๋ยววันหลังมาใหม่นะครับ เดี๋ยวจะพาไป ครั้งนี้จะพาไปเอ้ยครั้งหน้านะครับ ครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะพาไป เขาพนมรุ้งนะครับผมก็ไปขับขึ้นนะครับ ขับขึ้นเขาพนมรุ้ง ไปขับดูว่ามันมีอะไรนะครับประมาณนั้นใครที่แบบชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพิ่มไปที่เพิ่มไปที่ทั้งหมดนะครับผม ให้ผมด้วยนะครับ โอเคนะครับ